ก้าวไกลเนี่ยเขาลาออกกลางคันระหว่างที่เรากำลังดำเนินโครงการแลนด์บริดจ์ไป ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้อีกในอนาคต เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องแก้กฎหมายไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะป้องกันปัญหาเหล่านี้ยังไงคะ
มันป้องกันไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวผมก็เป็นนั่งเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วย
ค่ะ
แลนด์บริดจ์อ่ะผมเป็นรองประธานด้วย
ค่ะ
คือวันนั้นอ่ะก็ไม่คิดว่า คุณสิริกัญญาเนี่ยเขาจะอยู่ๆประกาศลาออกทั้งที่ว่าการประชุมทุกนัดเนี่ยผมก็มาประชุมทุกนัดเขาเป็นคนซักฟอก มากที่สุด แล้วก็เราให้โอกาสซีกฝ่ายค้านทั้งคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนก็ดีและเป็นตัวแทนที่เขามาไม่ว่าจะเป็นสาย NGO หรือภาคอาจารย์ ภาคผู้รู้เราก็ปล่อยเต็มที่ครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าผมไม่เข้าใจอยู่วันนี้ว่าอยู่ๆจะลงมติรับร่างรายงานนะ เขาก็ประกาศลาออก
อืม
พอเขาประกาศลาออกก็ทำให้คนอื่นที่เป็นผู้แทนพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาก็ประกาศลาออกไปด้วยคนหนึ่งอีก2คนอยู่ระยะ พอใช้เวลาพอประมาณถึงเดินออกด้วยไม่ได้ลาออก4คน
อืมอืม
ที่พูดกับไมค์บันทึกไว้ได้ในโชว์เลข
คือมากกว่า4ใช่ไหมคะ
ไม่2คน
อ๋อ2คน
คือคุณสิริกัญญากับพี่ยุคน
อ่า อ๋อโอเคค่ะ
ซึ่งพี่ยุคนเองเนี่ยตอนไป ละนอง ไป ชุมพรเนี่ย ก็ไปด้วยกันกับพวกผมเนี่ยครับในฐานะกรรมาธิการไปดูพื้นที่กัน
ค่ะ
ก็ไปอยู่ไปศึกษาดูท่านก็ยังขายไอเดียกับผมเลยว่ารัฐบาลมันต้องมีงานนโยบายใหญ่ๆ นะครับแต่ท่านก็ไม่ได้พูดแล้วว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ท่านบอกวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันต้องให้เหมือนกับต่างประเทศมันต้องมีอะไรที่ขาย
อืม
นะครับอันนี้ผมให้ความเป็นธรรมนะท่านไม่ได้บอกปฏิเสธว่าไม่เห็นด้วย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
และท่านไม่ได้บอกว่าท่านเห็นด้วยท่านก็ลงเรือไปสำรวจไอ้ที่จะสร้างท่าสร้างอะไรไปด้วยกันเลยครับไปทุกที่
อ่า อ่าอ่า อืมอืม
แต่อยู่ๆวันนั้นคุณไหมไม่รู้ว่าด้วยอารมณ์อะไรผมยังไม่เข้าใจจนถึงวันนี้ ผมจะลอง
<laughs> เขาอธิบายไปแล้วว่าเอกสารที่เขาอ่านก็คือยังไม่ชัด
คือเขาขอสนขเนี่ย สำนักงานนโยบายขนส่งและจราจรเนี่ยเขาขอไปเยอะแล้วเขาก็ให้มาตลอดให้มาตลอด
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับวันนั้นบังเอิญอาจจะติดขัดว่าสนขเข้ามาหรือเปล่าวันนั้นผมจำไม่ได้นะนี่ผมขออนุญาตที่จะจำไม่ได้จริงๆแต่ว่าคือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยถ้าคุณเอื้อมาเป็นผู้แทนคุณเอื้อจะรู้ทันทีเลยว่า
อืมอืม ค่ะ
ถ้าผมอยากได้ข้อมูลอะไรก็ต้องส่งให้ผมนะครับ
อ๋อ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับก็ต้องส่งมา
ขอก็ต้องให้อย่างนั้นใช่ไหมคะสส
ต้องให้ ครับ
ค่ะค่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องให้แต่ว่า ด้วยอารมณ์อะไรไม่ทราบ
อืม
ผมก็เตรียม ฟังก็อยู่ตอนที่ รายงานเรื่องแลนด์บริดจ์เข้าสภาว่าเขาจะลุกขึ้นอภิปรายประเด็นเรื่องเหล่านี้เรื่องอะไร
อ๋ออ๋อ
นะครับ
แสดงว่าสสครูมานิตก็มองว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของความรู้สึกของฝั่งนั้นที่เขาออกแต่ว่าโครงการไม่ได้มีปัญหา
เป็นความเรื่อง ไม่ได้มีแล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ตัวแทนที่มาจากพรรคก้าวไกลเสนอก็มาเป็นกรรมาธิการก็ไม่ได้เดินออกสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ยังนั่งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่รายงานจะสรุป จะโหวตนะครับเขาให้ผู้แทนทุกคน กรรมาธิการทุกคนทั้งเป็นผู้แทนและไม่เป็นผู้แทนเนี่ยให้เขียนข้อสังเกตไว้ได้เป็นปัญหาซึ่งเป็นปัญหาเพื่อไว้ชี้แจงในสภา
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคุณไหมน่าจะใช้เวทีตรงนี้
อืมอืมอืม
ว่าไปเขียนตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าสนข ไม่สามารถชี้แจงประเด็นนี้ได้ไม่ชี้แจงประเด็นนี้ด้วย เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการอนุรักษ์มีปัญหา1 2 3 4 5ก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วก็มาชี้แจงในสภาผมว่าวันนี้เรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยคุณไหมทำให้เขาเสียโอกาส
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
ในการที่เขาจะตั้งข้อสังเกตเพื่อบันทึก ไว้ในรายงานเพราะว่าถ้าคุณเอื้อยเป็นกรรมาธิการเนี่ยนะ
อ๋อ
สมมติว่าเป็นกรรมาธิการจากคนนอกเขาเสนอมา คุณเอื้อยจะมาเขียนข้อสังเกตอะไรเขาจะต้องเขียนบันทึกไว้หมด
ค่ะค่ะอืมอืมอืม
ในรายงานการประชุมมันจะเป็นประวัติศาสตร์ครับ
อืมอืมแต่นี่ก็คือต้องหยุดไปถูกไหมคะ
ก็ไม่มีข้อสังเกตของเขามีข้อสังเกตของคนอื่น
อ๋ออ๋อ
คนอื่นที่เป็นกรรมาธิการที่ตั้งข้อสังเกตก็ได้บันทึกหมดนะ
ค่ะแล้วก็เรื่องแบบนี้ในอนาคตเราก็ป้องกันไม่ได้ด้วยถ้าสมมติเขาจะมีใครลาออกกลางคัน
มันเป็นสิทธิ์มันเป็นเอกสิทธิ์ อยู่ๆเขาอภิปรายอยู่ก็ลุกขึ้นเลยก็บอกเขาขอลาออกเขาไม่เห็นชอบ
อืม อืมอืมก็จะต้องอยู่กันไปอีก4
ซึ่ง
ปีอะ
ผมยังเป็นห่วงไม่ใช่4 ปีผมยังเป็นห่วงว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ผิดใจกับใครนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าผมเป็นห่วงว่าวันหน้า ดาบนั้นมันจะคืนสนองเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่มีโอกาสขึ้นไปเป็นฝ่ายบริหารที่ไหน
เออบางทีเขาก็อยากจะเสนอสิ่งนี้
รูปทรงเขาได้อะไรเขาได้พอวันหน้าไปเป็นฝ่ายบริหารแล้วคนที่มานั่งข้างล่างไม่ได้ดังใจเขาเดินออกมาล่ะ
อืม เออเออเออ
เขาใช้เขาไงประท้วงแบบเฉยขึ้นมาล่ะอะไรมาล่ะ
อ่าก็ถ้าเจอแบบนั้นเหมือนกันนะใช่ไหมคะ
แต่ที่เราจะใช้ความเป็น คนเก่งคุณไหมนี่เขาเป็นคนเก่งนะ
อ่าชื่นชมนะชื่นชม
ในสายตาเขาเป็นคนเก่ง
ค่ะ
ผมยังทุกครั้งที่เขาอภิปรายนะผมจะนั่งฟังเขาไม่ว่าจะในห้องกรรมาธิการหรือในสภาใหญ่ เพราะเขาค่อนข้างที่จะมีคุณภาพทางด้านวิชาการแต่ในแง่ปฏิบัติผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยเห็นฝีมือเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องวิชาการโอเคเพราะเขามาจากTDRI
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะเขาการอภิปรายของเขาโอเคแล้วก็อภิปรายยิ่งดีวันดีคืน
อืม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  อืมอืม
นะครับแต่ภาคปฏิบัติผมไม่รู้นะ
ค่ะค่ะก็
ทฤษฎีปฏิบัติมัน
อันนั้นก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปในวันที่เขามีโอกาสแต่พฤติกรรมที่เขาทำตะกี้นี่ผมเห็นแล้วผมไม่เห็นด้วยนอกจากที่ผมพูดกับเอื้อยพูดกับคนแล้วผมยังไม่พูดกับน้องๆพรรคก้าวไกลว่าอย่าทำนะ
อื
ไปพูดกับคุณโลมไปพูดกับคุณประกรณ์วุฒิ
ม พูดจากใจพี่คนหนึ่งเลย
บอกให้ประกรณ์วุฒิอยู่อย่าทำนะวันหน้าอยู่เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองพี่เนี่ย ชอบไปทะเลแล้วเข้าใจความรู้สึกทะเลไปเห็นคลื่น
อ๋อค่ะ
ลูกนี้เข้ามาออกไปคลื่นลูกใหม่เข้ามา
ค่ะค่ะอืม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 
มันเป็นวัฏจักร
เอออันนี้วันนี้ได้มาคุยกันลึกๆก็จะได้ฟังเหตุและผลของสสครูมานิตด้วย
มันเป็น วัฏจักรแล้ววันหน้าเนี่ยคือบอกได้ว่าสภานี้มันเป็นสภาเหตุและผล ใช้หลักการ
ค่ะ ตามชื่อเลย
ต้องอดทน มันต้องอดทน
ตามชื่อเลยก็ถึงจะปะทะกันบ้างแต่เราต้องมีความสุขนะคะ
ทุกอย่าง500ชีวิต500พ่อแม่ นานาจิตตัง
แบบว่าก็ดูจากการทำงานของสสครูมานิตแล้วก็ปวดหัวตามอยู่นะ
มันไม่ได้ดังใจไงมันไม่ได้ดังใจแต่ละคนความชอบแต่ละอย่างเนี่ยโอ้
<laughs> โอ้ยก็เหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนาะครูเนาะ
มันเป็นเรื่องนานาใช่ใช่เอาที่พี่ไปแลนด์บริดจ์จะเล่าให้ฟังนิดนึงบังเอิญคุณสิริกัญญาก็ไม่ได้
ค่ะ
ไปดูงานกันในกรรมาธิการไปหมดที่บอกแล้วพี่ยุคนก็ไป นะครับแบงค์เนี่ย หลานพี่วิชาญมีชัยนันท์จำชื่อจริงไม่ได้คุณมีชัยนันท์
จำได้ค่ะสสแบงค์ใช่ไหมคะ
เขาก็ไปเรียนรู้ไปหลังสวนไปปะโต๊ะ
ค่ะ
ไปละนองก็ไปเห็นชาวบ้านนี่ก็เลยสอนเขาว่าแบงค์ไอ้หลาน เองมีฐานะเป็นหลานแล้วนะ
ค่ะ
เองเห็นไหมความหลากหลายของกลุ่มหนึ่งก็เห็นด้วยกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกลุ่มหนึ่งก็เป็นมนุษย์เฉยเอายังไงก็ยังไม่ตอบ
เออเออเออ ค่ะ
คือความหลากหลายของสังคมเราผู้แทนเหมือนกันแต่ความเป็นผู้แทนมันเป็นตัวแทนประชาชน
ค่ะ
ฉะนั้น เราอย่าท้อถอยอะไรง่ายๆกับการมาเป็นผู้แทน นี่แบงก์ก็ มาพูดแค่เรื่อง ไอ้ที่บกส.ไอ้บันไดเลื่อนอ่ะไม่ทำงานพี่ออกไปเลยแล้วเชิญเขาไปด้วยบอกแบงค์ไปกับลุง
ค่ะ อ๋อ
ใช้ตัวแทนของว่าลุงไปกับลุงไปตรวจเลยไปเห็นไปดูกันเลยก็ไปดูห้องให้นมห้องนู้นห้องนี้ไปดูบันไดไปดูที่พักก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตไว้หลายเรื่องก็ไปกับเขานี่แหละครับ
เออ ค่ะค่ะ ค่ะ ไปดูเลยไปดูเลย อ่าอ่า อ๋ออ๋อเราไปมาแล้วนะ
ก็เพื่อประโยชน์ประชาชนไง
อืมถึง
แล้วไปไม่ได้ไปเปล่าโทรหาเขาในฐานะเขาเป็นคนตั้งข้อสังเกตมา
เขตก็ไม่ใช่เขตเราด้วย
ไม่ได้เขตผมผู้แทนมันนอกเขาผู้แทนในเมืองกรุง
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ